สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเท็ดดี้จากเต็นท์รถคุณแอนนารถบ้านนะครับ พบกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนกับ เคยๆที่ผ่านมาโอ้งงๆนะครับ ไม่เป็นไร โอเค เข้าเรื่องเราดีกว่านะครับ วันนี้ผมมีคลิปรถคันใหม่นะครับ ผมมาทำคลิปให้ชมกันกับ HondaCivic นะครับ เครื่องยนต์ 1.8 ตัว ES นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปปี 2014 ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 489,000 บาทครับ กับแคมเปญดีๆ ฟรีดาวน์นะครับ และเหมือนเดิมสำหรับลูกค้าประวัติดีและประวัติเด่นนะครับ จะได้รับดอกเบี้ยพิเศษกันไปด้วย สำหรับ HondaCivic คันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูกันใกล้ๆนะครับ คันนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ ใครที่คือตามเฟซผมอยู่เนี่ยจะเห็นว่าผมลงภาพนิ่งไปแล้วนะครับ เพิ่งไปรับนะครับ ไปรับรถคันนี้มาจากบ้านลูกค้าเมื่อวานนะครับ ก็เอามาทำความสะอาดนะครับ ขัดสีฉวีวรรณนิดนึงนะครับ ก็หล่อเลยนะครับ เลยตัดสินใจเอามาทำคลิปในเช้าวันนี้นะครับ เป็นรถบ้านสีเดิมๆครับคันนี้ นะครับ นี่เลย เราดูภายในกันนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม นี่ครับกลิ่นสะอาดมากๆกลิ่นคลีนสุดๆนะครับเครื่องเสียงเดิมๆ นี่นะครับ ช่วงล่างนะครับคันนี้แน่นมาก เมื่อสักครู่นี้ก่อนมาทำคลิปผมได้ทดลองขับไปแล้วรอบหนึ่ง ใช้ได้เลยทีเดียว นะครับ กระโปรงหลังนะครับที่เก็บสัมภาระครับ กดได้จากรีโมทปุ๊บ แน่ สะดวกสบายนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างนะครับ กว้างพอประมาณเลยทีเดียวแหละ นะครับ หล่อ คำเดียวสั้นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งเล่นกันในรถดีกว่านะครับ ตามมาเลยครับนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปนั่งในรถคันนี้นะครับ คันนี้เมื่อกี้เปิดมาเจอพอดีเลย เบาะ ฝั่งคนขับ ปรับด้วยไฟฟ้านะครับ เลื่อนได้ด้วยระบบไฟฟ้าโอเค ตอนนี้เราเข้ามานั่งอยู่ในรถคันนี้กันแล้ว ปิดประตูกันก่อนดีกว่าปึ๊บ นะครับ สตาร์ทรถกัน เป็นระบบ push start ครับ ปึ๊บ โอ้ เสียงเครื่องยนต์เงียบมากนะครับ เครื่องยนต์นิ่งมากอะฮะ ไม่ได้แบบมีการสั่นสะเทือนหรือว่าอะไรเลย เนี่ยมีคนเปิดเพลงไว้ให้เราฟังด้วย เบาะตามที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าเลื่อนได้ เพิ่มความสะดวกสบายได้อีกระดับหนึ่ง นี่เลยครับ ภายในห้องโดยสารได้เข้ามานั่งแล้วนะครับ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ มันดูใหม่มากครับ แล้วก็สะอาดมาก ปุ่มการทำงานทุกปุ่มต่างๆในรถนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบและ 100% ไม่มีชำรุด ไม่มีสูญหายนะครับ กระจกมองข้างพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้า นี่เลย นี่ครับ กระจก ขึ้นสุดลงสุด โอ้โห คันนี้นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยแหละนะครับ มีใบรับประกันมาเรียบร้อยเป็นมิชลิน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าห้องเครื่องนะครับของรถยนต์ HondaCivic คันที่เราทำคลิปกันเมื่อสักครู่นี้แล้ว นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับ ไม่ผ่านการติดแก๊สมาแต่อย่างใด นี่เลยนะครับ แต่ อย่างที่ผมเรียนไปในหลาย ๆ คลิปแหละครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยต่อให้แบบ ผมจะดูหรือว่าแบบ จะถ่ายอย่างใกล้ชิดขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว อยากจะให้ เข้ามาทดลองขับด้วยตาของ ได้เข้ามาทดลองขับด้วยมือของตัวเองนะครับ ได้มาเห็นได้มาสัมผัสนะครับ ด้วยตาของท่านเอง นะครับว่าแบบรถคันนี้เฮ้ยมันดีจริงๆนะครับมันไม่ใช่ว่าผมสักแต่ว่าขายไปนะครับ อยากให้เข้ามาทดลองขับจริงๆครับ จะบอกเลยว่า หลงมากๆคันนี้นะครับ รักเลยแหละนะครับกับ HondaCivic คันนี้ครับ แล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายสุดนะครับของรถคันนี้กันแล้ว กับคำถามนะครับคำถามที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยครับ แล้วก็อย่างสม่ำเสมอด้วยแหละว่าติดแบ็คลิสต์ติดบูโรเนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์ซื้อรถได้ไหม ตรงนี้นะครับคงต้องตอบเหมือนกับ ทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาเลยครับว่าสามารถครับ แต่ว่ามันอาจจะต้องมีการเป็นการดาวน์รถซื้อรถ ที่ใช้เงินดาวน์บ้างบางส่วนนะครับ มีคนค้ำประกันประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดแล้วเนี่ยแนะนำว่าเราโทรคุยกันดีกว่า 094-395-2453 094-395-2453 นะครับ ผมเท็ดดี้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่สะดวกคุยกันทางโทรศัพท์นะครับ ทักแชททักไลน์นะครับ เข้ามาคุยกันได้เลย ฝากข้อความไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบติดต่อกลับ อีกหนึ่งช่องทางครับ ถ้าต้องการชมรถรุ่นอื่นๆของทางเต็นท์ด้วยเนี่ย ให้เข้าไปดูที่เพจครับ ชื่อเพจคุณแอนนารถบ้านนะครับ หรือนะครับถ้าต้องการชมคลิปรถรุ่นต่างๆนะครับ ผมอยู่ที่นี่ คุณแอนนารถบ้าน คุณแอนนารถบ้านจะอยู่ตรงรังสิตปทุมธานีครับ เลยจากฟิวเจอร์พาร์คมาไม่ไกล สนอกสนใจยังไงนะครับผมเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ มาไม่ถูกยังไงโทรสอบถามเส้นทางการทักแชททักไลน์ได้เลย หรือ search เข้าไปใน Google Map อะครับ พิมพ์คำว่าคุณแอนนารถบ้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะปักหมุดแล้วพาเรามาเองนะครับ อีกหนึ่งบริการครับ ที่เต็นท์เรานอกจากจะมีบริการรับซื้อรถยนต์และรับขายรถยนต์มือสองคุณภาพดีแล้ว เรายังมีบริการรับรีไฟแนนซ์และรับจัดไฟแนนซ์ด้วย นะครับ สนอกสนใจให้เราดูแลทางด้านไหนนะครับ ยินดีครับผมเรียนเชิญ นะครับ เอาละสุดท้ายท้ายสุดจริง ๆ แล้วนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมชมคลิปนี้เสร็จแล้ว ถ้าชอบอกชอบใจยังไง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ